ช่วง Breakfast with Joy วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพกัน ซึ่งนางเอกของเราก็คือพริกหวานนี่แหละค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นน้ำพริกกันนะคะ แต่ไม่ใช่น้ำพริกแบบทานนะ แต่ว่าเป็นน้ำพริกแบบน้ำผักเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าพริกหวานเนี่ยเขามีคุณค่าทางโภชนาการเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะวิตามินซีค่ะ เขาควรจะมาผสมกับผลไม้อื่นๆ เพื่อให้ดื่มได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นสับปะรดค่ะ นางเอกของเราเป็นพริกหวานสีแดง เราก็จะใช้เป็นผลไม้สีแดงนะคะ อย่างพวกมะเขือเทศ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วย เพิ่มความหอมให้กับน้ำผักของเรานะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ คุณจะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ปั่นได้ง่ายขึ้นค่ะ เราใช้โปรแกรมสมูทตี้นะคะ เพื่อให้เนื้อทุกอย่างเนี่ยเนียนละเอียดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกว่าน้ำผักแก้วนี้นะคะ อุดมไปด้วยสารอาหารและก็วิตามินที่ร่างกายต้องการครบถ้วนเลย รับรองว่าจะเป็นมื้อเช้าที่ทำให้เราสุขภาพดีแน่นอนค่ะ แล้วก็สามารถที่จะพกพาไปทานได้เลยนี่ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปสมุทรสงครามค่ะ เราจะมาทำอาหารเช้าง่ายๆกับ Breakfast with Joy กันนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่จอยทำบ่อยมากค่ะ นั่นก็คือนมอัลมอนด์แมคคาเดเมียค่ะ วิธีการทำแบบง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ต้องเอาถั่วเนี่ยแช่ค้างคืนหนึ่งคืนนะคะ นี่อัลมอนด์หนึ่งถ้วยค่ะ ก็จะใส่น้ำไปในอัตราส่วนคือ สามถึงห้า ส่วนนะคะ แล้วเราก็ปั่น แล้วเราก็จะเอาผ้าขาวบางหรือว่าใครมีตะแกรงที่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นตะแกรงถี่ๆกรองได้นะคะ มาตั้งไฟด้วยความร้อนต่ำๆอย่าให้มันเดือดนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะคะ ก็คือแมคคาเดเมียค่ะ วิธีการทำเหมือนกันเลยค่ะ เราอยู่ที่บ้านนะคะ เราแช่ถั่วไว้คืนนึงนะ แล้วตอนเช้าเนี่ยคือเราทำแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดไฟอ่อนๆค่ะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากมาเคี่ยวไฟแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้น้ำอุ่นในการที่ปั่นได้ หลังจากนั้นค่ะก็สามารถที่จะใส่ขวดได้เลยนะคะ แล้วก็พกไปได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะแบบเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะคะ เราก็อาจจะใส่เป็นแบบเมล็ดเชียเข้าไป ใส่อัลมอนด์สไลด์หรือว่าใส่ถั่วก็ได้ ก็อัลมอนด์สไลด์นิดนึง แค่นี้ค่ะเราก็จะได้อาหารเช้านะคะ ที่อุดมด้วยคุณค่าทางอาหารค่ะ แล้วก็อร่อยมีประโยชน์ด้วย ที่สุดอะนมอัลมอนด์แมคคาเดเมียมาเลเซียค่ะ ใครๆก็ทำได้นะ ช่วง Breakfast with Joy วันนี้นะคะ เราก็จะทำเมนูที่เติมความสดชื่นระหว่างวันค่ะ นั่นก็คือ Ice Tea Honey Berry วิธีการทำง่ายมากๆค่ะ เราก็จะแช่เป็น Peppermint Tea เอาไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาเติมความสดชื่น แล้วก็วิตามินจากผลไม้นะคะ ซึ่งจอยจะเลือกเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็จะเพิ่มความเปรี้ยวสดชื่นด้วยเลมอนค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันนะคะ ให้สวยงามด้วยบลูเบอรี่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบทานชานะคะ จริงๆเราก็ สามารถที่จะใช้เป็นน้ำเปล่าแล้วก็แช่แบบ infuse เป็นข้ามคืนนะคะ เพิ่มความหอมสดชื่นค่ะด้วยใบมิ้นท์นะคะ เพราะว่าเราเลือกเป็น peppermint tea อยู่แล้วนะคะ คนค่ะเพื่อให้รสชาติของทั้งเลมอนแล้วก็สตรอเบอรี่นั้นออกมาอยู่ในชาของเรานะคะ ที่สำคัญค่ะเราก็จะเพิ่มความหอมหวานนะคะ ด้วยน้ำผึ้งเวชพงษ์ขนาด เจ็ดสิบสอง ซีซีค่ะ เพื่อให้กลิ่นของเรานะคะ หวานและก็หอมละมุนขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเติมความสดชื่นด้วย Ice Tea Honey Berry ค่ะ